สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องโบว่าก็ดีนะ คลิปนี้จะมายืดผมกันค่ะ ดูผมสิ ตรงนี้มันงอ ตรงเนี้ยเราก็หยิกด้วยนะคะเนี่ย ผมข้างบนมันงอ ตรงเนี้ยชอบมันละ ยืดแค่โคนผมเท่านั้นประมาณนี้ เราก็จะมายืดผมตามคลิปนี้เลย จากช่องบาร์เบอร์มิค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราจะยืดแค่โดบ เราไม่ใช้เคราตินซองสีฟ้า เออ หกสิบบาท น่าจะหกสิบบาทจำไม่ได้แล้วเพื่อนซื้อให้ คลิปนี้เราไม่ได้ลงทุนเองเลยค่ะนะสิ่งที่จะมีนะคะก็คือน้ำยายืดผมโดฟโดฟก็คือทรีทเมนต์นั่นเองทรีทเมนต์ซองละสิบบาทซื้อในเซเว่นอันเนี้ยก็ไปซื้อตามร้านที่มันเกี่ยวกับผมอะยายืดผมยาย้อมผมในห้างก็จะมีแค่ห้างบิ๊กซีใหญ่นะคะโลตัสใหญ่ที่มินิอะไรแถวๆเนี้ยไม่มีนะคะ ถุงมือในเนี้ยไม่มีถุงมือให้ มีน้ำยายืดให้แล้วก็มีน้ำยาโกก น้ำยาโกกคือน้ำยาล็อกผม อันเนี้ยใช้ยืดผมให้ผมมันอ่อนตัวและยืดก่อน เราก็ใช้อันเนี้ยล็อกผม ก็คือแบบยืดให้มันตรงใช่ป่ะ แล้วก็ล็อกให้มันแข็งอ่ะ มันก็จะเป็นผมที่ตรงไง กลไกของมันอ่ะ มันจะอยู่ในกล่องด้วยกันราคาหกสิบบาท เนี่ยผมของเรานะคะ ยืดเมื่อหนึ่งปีที่แล้วครบหนึ่งปีเลย ก็คือจะเป็นช่วงนั้นแหละไอเนี่ย เนี่ยที่ยืดไป สวยนะยังสวยอยู่ เนี่ยมันงอ งอ เนี่ยตรงเนี้ยมันชอบปิวออกมาเนี่ย เวลายืดตรงอ่ะตรงเนี้ยมันจะตรงสวยเลย และอย่างที่มันดีดอย่างเงี้ย ตอนแรกมันไม่ดีดพอเรายืดแบบเราไปตัดมันไง ตัดไอ้ตรงที่มันยืดคอยถ่วงให้มันตรงอ่ะ พอตัดออกไปอ่ะมันก็ดีดขึ้นไง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้สระผมนะคะ ไปสระผมก่อน สระผมด้วยยาสระผม แล้วก็เนี่ยลูบๆลูบๆเอาความมันตรงหัวเนี่ยออก ออกไปแล้วปุ๊บ ล้าง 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 แล้วก็เช็ดผมให้มันมันมา นี่เราจะบีบเจ้านี่ลงไป เจาะก็พลิกฝาแล้วก็เจาะ อืม บีบลงไปเลย นี่ใส่นี่ นี่นะคะ นี่ผสมกันไปเลย จากกลิ่นที่มันหอมหอมมันก็จะจางลง กลิ่นหอมหอมก็จะจางลงนะคะ อืม หอมโด๊ป ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์คลิปนี้ก็คือเพื่อนเราที่ซื้ออันนี้ให้โดยไม่คิดตังค์ อ่าเรียบร้อย นี่เขาหวี คนเลย คนผสมเข้าด้วยกัน มีจากข้างบนก่อนนะคะ แบ่งผมครึ่งก่อน นี่ เริ่มป้ายกันเลย อืม ตรงปลายๆเนี่ยเราไม่อยากยืดซ้ำแล้วเพราะว่ามันจะไปซ้ำกับอันเก่าแล้วผมก็จะบาง เพราะมันก็ดีอยู่แล้ว มีแค่ตรงข้างบนนั่นแหละที่เราจะยืด มีปัญหาแค่ตรงไหนก็ยืดแค่ตรงนั้นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องยืดทั้งหัว เพราะว่าไอ้ตรงที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้มันดีไปเถอะ เปิดพัดลมช่วยหน่อยนะคะ ฉุนไปหน่อยนะคะ แป๊บเดียวยืดผม ง่ายๆ ทำง่ายๆเอง ทำง่ายๆสไตล์โบว่าก็ดีนะ ที่เราบอกเราอยากจะยืดไอ้เจ้าตรงนั้นน่ะ เราก็ใส่เข้าไป เรามีปัญหาตรงนี้ เราก็จะเน้นมันหน่อย ฝั่งนี้เรียบร้อยละ เก็บไปข้างหลัง เรามาต่อฝั่งนี้ นี่เราทำแบบงานหยาบเลยนะ <laughs> เพราะว่าดึกแล้วเนี่ย เที่ยงคืนแล้วเนี่ย อยู่ก็อยากจะยืด ไม่มีเวลา นี่เราไม่ได้จับเวลาเลยนะตอนนี้ แต่ว่าเราก็เร่งมืออยู่อะ ทำให้มันไวๆ เพราะว่าไอ้ตรงที่เราปลายตอนแรกอะ มันจะทำปฏิกิริยาแล้วมันก็จะยืดกว่าถึงว่าทำไมช่างในร้านเราถึงต้องใช้สองสามคนต่อหัว เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง เราก็เร่งมือเอา เดี๋ยวผมตรงปลายผมเราก็ต้องเล็มออกเหมือนกันนะ ที่ต้องเล็มออกเพราะว่าผมก็มีความแตกปลายเพราะว่า ขับจักรยานยนต์แล้วไม่มัดผมนะคะ สาวๆที่ขับจักรยานยนต์ไม่มัดผม ผมแตกปลายทุกคนอะเนี่ยตรงเนี้ยเราเราจะเน้นหน่อย ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มีปัญหากระชับนักลงมาให้หัวฉันมนนะคะ อย่าไปเหลี่ยม ผู้หญิงไม่ชอบหน้าผากเหลี่ยมนะคะ เออ เหลี่ยมอยู่นั่นแหละ โดนเหงื่อนี้เหลี่ยมเลย ไม่มีอะไรยากค่ะทุกคน แค่เราเข้าใจมันว่ามันทำอะไร ไอ้เนี่ยมันทำให้ผมมันอ่อนตัวลงแค่นั้นเอง อ่อนตัวลง ให้มันยืด ให้มันตรง แล้วเราก็ล็อกมันตอนที่มันตรง นี่แหละความเข้าใจของเรา แล้วที่เราผสมเจ้าโดบเนี่ย เพื่อไม่ให้น้ำยามันแรงเกินไป ทำพอไปโดนผมผมเป็นด่างไง ทำให้มัน smooth ขึ้น เหมือนกาแฟใส่นมอะ ใส่นมเพื่อให้มันละมุนให้มันจาง กับความเข้มของกาแฟ อันนี้ก็คล้ายๆกันใส่โดบเข้าไปเพื่อให้มันละมุนขึ้น แล้วก็ทั่วผมด้วย ไม่เปลือง เห็นไหม จากอันเนี้ยนะน้ำยาไม่ทั่วหัวอย่างนี้หรอก ครึ่งหัวก็แห้งหมดแล้ว แล้วเราก็คอยเช็คคอยดึงมันทุกนาทีไปเลยนะ เพราะเราเคยบอกไปว่าห้านาที แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าเสีย เราก็ไม่รู้ว่าเสียเพราะอันนี้หรือเปล่า แต่เนี่ยเช็คทุกมันทุกนาทีเลย มองจับมองมาเลย ดึงมันทุกนาทีเลย ถ้าผมมันยืดแล้วอ่ะ ก็ล้างเลย ล้างน้ำเปล่า จากตรงนี้ล้างแค่น้ำเปล่านะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะรอไอ้น้ำยาเคมีเนี่ยให้มันทำปฏิกิริยากับเส้นผมของเรา เราเช็คก็คือการเอาผมหนึ่งเส้นเนี่ยออกมา และดึงเดี๋ยวทำให้ดู ทุกนาทีเลย ดึงมันทุกนาทีเลย เส้นใดเส้นหนึ่งกันผมเสียนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะคือเส้นผมของเรา <laughs> เห็นไหมเนี่ย เอ้ย โฟกัสแล้ว นี่ค่ะ หนึ่งเส้น นี่เพิ่งผ่านไป ห้านาที จากเมื่อกี้นี้ ห้านาทีค่ะ ดึง นี่คือได้ผลแล้วนะคะ เนี่ย ล้างเลย ไม่ต้องร้อยถึง สามสิบนาที แค่นี้ ก็ได้ผลแล้วเนี่ย ยืด ยืด ปะ ล้างน้ำเปล่ากัน นะคะทุกคน หลังจากที่เราล้างน้ำเปล่า ล้างแค่น้ำเปล่านะคะ ล้างให้สะอาด และระวังเข้าตา <laughs> เป่าผมให้แห้งมาแล้วรีดผมให้ตรงด้วยเครื่องรีดอ่ะแล้วเราขั้นตอนต่อไปคือเป่าผมให้แห้งก่อน ด้วย พัดลม ใช้พัดลมถึงจะช้าแต่ก็ถนอมผมนะคะ เพราะว่าเป็นลมธรรมดาไม่ใช่ลมร้อน ถ้าเกิดใครชอบไวๆก็ลมไดร้อนได้ อันนี้เราเน้นถนอมผมนิดนึง ตอนนี้มันแห้งแล้วค่ะ โอ้โห สวยเลยค่ะทุกคน <laughs> ผมดูตรงเลยเห็นไหมอ่ะ มันยืดผมเนี่ย มันยืดผมมาปุ๊บ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เนี่ยอ่านขั้นตอนต่อไปเลยพอเป่าผมไม่แห้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะรีดผมด้วยเครื่องไฟฟ้า หนีบผมเป็นช่อบางๆ โดยเว้น จากโคนผมประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็คือหนึ่งข้อนิ้วของเราเนี่ย เนี่ย นิดนึง รีดมาจนปลายเส้นผมทำให้ทั่ว นี่คือการหนีบผม ตอนนี้ ไอเคมีตัวแรกเนี่ย มันทำให้ผมเรานุ่ม ยืด ยืดอ่อนตัวให้ตรงอย่างนี้ใช่ปะ แล้วเราก็จะใช้หนีบไฟฟ้าเนี่ยรีดมัน รีดมันพอมันตรงแล้วเนี่ย ผมมันเรา ผมเรามันก็จะตรงใช่ปะ แล้วเราก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นการล็อกมัน ล็อกให้ตรง ค่ะ ผมเราก็จะตรง เนี่ย ตอนแรกถ้าเราสระผมผมเราจะฟูใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวสระมาผมจะอยู่อย่างนี้เลย จะสวยเลยค่ะ เนี่ยทำเสียเวลาทำสองชั่วโมง อยู่ได้เป็นหกเดือนอ่ะ ขั้นต่ำอ่ะ เนี่ยแค่นี้เราก็ชอบแล้วนะ เป็นธรรมชาติอ่ะ เราสามารถใส่เจ้านี่ ล็อกผมได้เลยอ่ะ แต่เปล่า เพราะเราจะหนีบด้วย เนี่ยดูธรรมชาติแล้วเราสามารถล็อกผมได้เลย ไม่ต้องหนีบก็ได้เนี่ย ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยถ้าใครชอบธรรมชาตินะคะ แต่เรา ไม่ธรรมชาติ <laughs> ไปเริ่มหนีบผมกันเลยค่ะ กัส ไม่แนะนำหรอกอันเนี้ยไม่ค่อยดี มันหนีบผมแล้วมันดึงผมนิดนึง นี่ ไปดูคลิปนี้ที่หนีบผมอันเนี้ยดี ถ้าใครกำลังจะซื้อนะคะ ไปซื้อรุ่นนี้ ดีกว่า รุ่นนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะฝากลิงก์คลิปนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะได้เข้าไปดูกัน อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะซื้อนะ ซื้อเป็นตัวเมื่อกี้ดีกว่า ปรับอุณหภูมิที่เราจะใช้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่านั้นนะ ไม่กล้าใช้เยอะกลัวผมร้อน อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยนะคะ หลังยืดผมนะ ผมมันจะร่วงน้อยลง เพราะว่าผมเรามันไม่ค่อยมันไม่พันกันมั้ง เพราะว่ายืดแล้วมันไม่พันกัน พันกันยากหรือเปล่า ไม่รู้นะ <laughs> ตอนแรกก่อนที่จะยืดอะไรเงี้ยผมมันจะแบบเหมือนร่วงเยอะกว่านี้ คิดไปยังไง อ้าวขั้นตอนต่อไป ยืดผมเสร็จแล้วเราก็เทลงภาชนะ เส้นผมเหยียดตรงอ่อนโยนทิ้งไว้สิบนาที โอ้สิบนาที โอเค ขั้นตอนต่อไป นี่ฉีกเลย อันนี้ไปล้างมาแล้ว เทลงไป นี่คือขั้นตอนการล็อกผมค่ะ ล็อกผมให้เหยียดตรงแบบนี้ ถึงเราจะสระจะเหงื่อออก ผมก็ยังคงตรงสวยแบบนี้นะคะ ชโลมเลย เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็โกกผมทั่วแล้วนะคะ แล้วก็หวีให้มันตรงนะคะ หวีตรงลงมา ทิ้งไว้สิบนาที แล้วล้างออก ด้วยน้ำเปล่า ให้ผมอยู่ลักษณะตรงนะคะ ในสิบนาที ครีมกกจะทำให้ผมคงสภาพตรงอยู่ตัวไม่หดกลับ จากผ่านตรงนี้ไปสิบนาทีแล้วก็ล้างเส้นผมให้สะอาด จนเนื้อครีมกกผมเนี่ยออกหมดโดยไม่ต้องสระด้วยแชมพู ให้นวดเส้นผมด้วยครีมนวด <laughs> ครบสิบนาทีแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปล้างน้ำยากกผมออกจากผมนะคะ ต่อไปก็ล้างผมด้วยน้ำเปล่า แล้วก็หมักครีมนวด แล้วก็ล้างครีมนวด แล้วก็เป่าผมแห้ง <laughs> ค่ะนี่นะคะทุกคน หลังจากที่เราล้างน้ำยากกแล้วหมักครีมนวดแล้ว ผมก็เป็นประมาณนี้ ผมนุ่มมาก ก็เพราะว่าหมักครีมนวดหรอมั้ง <laughs> ผมไม่แห้งแกร่งนะคะเนี่ยดู ตึงเด้งดึงปกติดี นี่ พึงพอใจมากเลย ใช่ไหมคะเหมียว ผมโบดีขึ้นเลยใช่ไหมคะเหมียว เอาแล้วอันเนี้ยเนาะไอ้จุ๊จุ๊จุ๊ เดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปตอนที่สระผมอีกครั้งหนึ่งให้ดูเนาะว่าผมยัง ยังสวยอยู่ ยังตรงอยู่ ปกติอยู่ ค่ะก็เมื่อกี้นี้ที่หมักก็หมักครีมนวดผมปกติเลยไม่ใช่ทรีทเมนต์อะไรนะคะของโดฟ เหมือนสปอนเซอร์โดฟเข้าแล้วแต่ไม่ใช่นะ ที่นี้ที่บ้านเราใช้โดฟอยู่แล้วค่ะ เอ้า เฮ้ยแมว น้องชื่อมะปราง นั้นนั้นนั้น ทำไมอ่ะ เข้าคลิปหน่อยยอดวิวจะได้เยอะๆ ติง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 อ๋อ อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพผมนะคะ อะไรเหรอ เออ เหมือนตอนแรกเลยใช่ไหมที่พองอ่ะฮะ ดูอะไรนะเกาะหลังเขาอยู่ โอ๊ย <laughs> ตัวนี้มันชอบเล่นผมเขา จึง <laughs> ตัวนี้ชอบเล่นผมอ่ะ เอาไปเลย ล้างเกลี้ยงแล้วเล่นได้ นี่ดูรูปผม โอ้ ดูดิ มันไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ ถึงสระผมหมักครีมนวดยังไงมันก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ นี่ ลูกผมจากที่มันชี้ๆขึ้นอย่างเงี้ย มันตกลงมา ทำให้หน้าผากเราเนี่ย ดูดู ข้อนี้ดูเป็นไงอ่ะ อ๋อ ก็ลงอยู่ ทำให้หน้าผากเราเนี่ย ดูโค้งลงมาสวย ไม่ใช่ขึ้นไปอย่างนี้ ไม่ใช่ <laughs> อืม ยืดผมทำให้เราดูดีขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหนีบผมทุกวัน ด้วยไฟฟ้าผมก็จะแห้ง ทำทีเดียวไปเลย ด้วยการน้ำยายืดนั่นแหละ อยู่ไปถึงหกเดือนอ่ะ อ่ะ อ่ะ ถ้าราคาเนี้ย สองเดือนก็คุ้มแล้วป่ะ ค่ะ นี่ก็เพิ่งสระผมนะคะ อ่ะจริงๆก็คือตั้งแต่วันทำเนี่ย คือคืนนั้น แล้วก็ถัดมาอีกคืนนึงเราก็สระแล้ว เพราะว่าทนกลิ่นไม่ไหว แล้วน่าจะล้างผมไม่เกลี้ยงนะคะ เพราะว่าผมมันยาวมาก ก็เลยล้างไม่เกลี้ยง อ่า แล้วพอผ่านไปคืนนึง คืนนี้เป็นคืนที่สองจากวันที่ทำแล้วนะคะ ก็เช้าวันนี้เราก็สระอีกแล้ว เพราะว่ามันร้อน เหงื่อมันออกผมมันเหนียว แล้วก็มันก็ยังมีกลิ่นค้างอยู่หน่อยนึงนะคะ นี่เราก็สระอีกรอบนึงหมักครีมนวด ค่ะ ก็จะให้ดูว่านี่ ตรงนี้ของเราดีขึ้นแล้ว อืม อันนี้คือเพิ่งสระผมมาเลยนะ ยังผมยังมันๆอยู่ ตรงปลายเราไม่ได้ยืดนะคะ แต่มันก็ยังตรงอยู่ของที่เรายืดเมื่อปีที่แล้ว มันก็ยังตรงอยู่นะ แต่ว่ามีมันมีปัญหาคือมันพันกัน แล้วเพราะว่าผมนานละหวีแล้วเหมือนผมมันยืดมันก็เลยพันกันอะไรเงี้ย เราก็เล็มปลาย เล็มปลายออก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ตั้งไว้ ข้างบนเนี่ยไม่ฟูเห็นไหม ดูดูดี สระผมมาแล้วก็ดูดี ดูเป็นทรงเลยอะ <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่ยืดผมไปแล้ว ยี่สิบ วันนะคะ ยี่สิบสาม วันค่ะ นี่คือสระผม ยี่สิบสาม วันก็สระผมประมาณ สิบแปด ครั้ง <laughs> สระผมไปแล้ว สิบแปด ครั้งค่ะ นี่เพิ่งสระผมไปเมื่อคืน เมื่อคืนตรงกว่านี้ ตอนนี้นอนทับยับหมดแล้วค่ะ อืม นี่ข้างหน้า ตรงนี้ที่เราบอกมีปัญหาที่มันชี้ฟู เฮ้ย มันดีนะ อ่า เคคลิปต้นฉบับนะคะ ที่ให้ใส่เคราตินซองฟ้า ครั้ง ครั้งนี้เราไม่ได้ใส่ เพราะว่าเรา อยู่ก็อยากยืดแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อมา ก็เลยยืดไปทั้งที่มีแค่ครีมนวดไม่ได้มีเคราตินซองฟ้า เราว่าควรมีนะคะ เคราตินซองฟ้าเนี่ย อย่างหนึ่งเลยก็คือตอนที่ยืดผมเนี่ย กลิ่น กลิ่นจะไม่ค่อยฉุน ถ้าไม่ใส่กลิ่นจะฉุนนิดนึง สอง ก็คือกลิ่นที่อยู่บนหัวเรามันจะไม่ฉุน แล้วก็อยู่ได้แบบสามวันก็ยังไม่เหม็นอะ แต่พอไม่ใส่เคราติน วันเดียวก็รู้สึกทนไม่ไหวแล้วค่ะ เวียนหัวมันฉุนมันอะไรเงี้ย แล้วกลิ่นก็ติดหัวนานมากเลยประมาณ สามถึงห้า วันหรือเกือบอาทิตย์อะ ถ้าเกิดว่าเป็นใส่เคราตินซองฟ้านะคะ จะหอมอะ ไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ แนะนำว่าควรใส่ดีกว่าค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นเคมี หรือใครที่ทนได้ก็ไม่ใส่ก็ได้ แต่รู้สึกว่าผมมันจะดีกว่า ใส่เคราตินอะผมมันจะนิ่มนุ่มกว่าค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรายืดผมมา ยี่สิบสาม วันแล้ว เราก็มีแผนที่จะ กัดสีผม แล้วเราจะมาทำคลิปกัดสีผมกันค่ะ เราก็จะกัดแค่ข้างหลังตรงนี้ ท้ายทอย เหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ข้องใจมีปัญหาตรงไหน งงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้ ถามได้เลย ตอบให้ได้หมดค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาเห็นก็จะตอบ <laughs> ค่ะ บ๊ายบาย